นะคุณผู้ชมนะโดยเฉพาะเขาเรียกว่าทำพิธีการเผาลงศพเนี่ยโอ้โหแล้วเป็นวัดดังด้วยนะ
วัดดังค่ะวัดจันทร์เจริญสุขดัง
นะโอ้โหนะฮะ อยู่ดีๆคุณก็จะได้เขาเรียกว่าได้ยินเสียงเด็กร้องอะไรอย่างเงี้ยฮะคุณผู้ชมนะ
เดี๋ยวนี้เขาทำท่าใหม่สวยงามปีที่แล้วนี่เองค่ะ
อ่า ครับผมนะฮะคืออยู่ดีๆก็จะมีแบบว่าจังหวะที่เผาหรือพระสวดก็จะมีเด็กเสียงร้องฮะก็
ระหว่างใช่ระหว่างที่ทำพิธี
ก็ใครอยู่ข้างๆก็ขนลุกกันเป็นแถวฮะคุณผู้ชมฮะลองมาจากไหนไม่รู้ฮะต้องไปฟังเอง
มีฟ้าผ่าแดดเปรี้ยงๆนะคะฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมา
อืมนะครับ ก็จะมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างไงมันเหมือนว่าทำให้เขาจริงๆอะตามหลักเลยครับผม
ค่ะ ค่ะเขาก็ดีใจนะคะที่เขาได้ได้ตรงนั้นแล้วเขาก็จะได้ไปยังภพภูมิของเขา
ครับ หรือว่าใครที่เคยทำมาก็ร้องไห้เลยออกมาเลยฮะอืม
ค่ะ บางคนสัญญาไว้ชาติหน้าเรามาเกิดเจอกันอีกนะ
อืมครับผม
แล้วตัวเองก็เลยมีแฟนไม่ได้มีคู่ไม่ได้เพราะว่า
อืม ติดสัญญากรรม เรื่องคู่
คนเก่าเขาตามอยู่ใช่
อืมครับผม
คนเก่าก็อยากมาเกิดก็เกิดไม่ได้ยังไม่ถึงวาระของเขาเราต้องไปปลดปล่อยเขานะคะ
อ่ะนี่ไง นี่ไงฮะชัดเจนนะคุณผู้ชมนะใครที่สนใจก็โทรมาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับผมนะอ่ะสายมาแล้วนะฮะคุณพรครับผู้โชคดีนะครับที่จะได้รับกำยานด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
อ่ะคุณพรครับวันนี้โชคดีได้รับกำยานนะคุณพรจะถามอาจารย์เรื่องอะไรครับเชิญครับ
อาจารย์คะเดี๋ยวอาจารย์ช่วยดูเรื่องคู่ครองตอนนี้ที่เป็นที่กันอยู่
เอ่อปิด ปิดเสียงโทรทัศน์นะคะเราคุยกันใน
เบาๆเสียงนะ
อ๋อค่ะได้ยินไหมได้ยินไหมคะ
โทรศัพท์ จ้ะเสียงมันดีเลย์
อ่า เรื่องคู่ครองใช่ไหม
ใช่ค่ะคู่ครองที่ตอนตอนนี้ครองกันอยู่คือ เหมือนก็อยู่ด้วยกันได้แต่เหมือนไม่ค่อยเข้าใจกันเลยคือ
อืม
มันเป็นเพราะอะไรคะ
ครับผมคู่ครองอยู่ด้วยกัน
อยู่ได้อยู่ด้วยกันนานหรือยังคะ
นานแล้วประมาณแปดปีแล้วค่ะ
แปดปียังไม่เข้าใจกันอีกเหรอ
อืม <laughs> แปดปีแล้วนะหัวเราะ
พูดไม่เข้า คือพูดไม่ทะเลาะกันตลอดเลยอะพูดไม่เข้าหูกันเลย
อืม
คือนี่คือเราอดทนเท่านั้นถึงอยู่ได้
ครับ
ทั้งสองฝ่ายไม่เข้าหูทั้งสองฝ่ายเหรอคะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าเขาพูดอะไรแล้วเราไม่ได้คนเดียว
คือเขา
อือหือ
คือเหมือนเป็นอะไรที่เราไม่เข้าใจกันนะทะเลาะกันตลอดเวลาเลย
นะคะ เราใจเย็นลงนิดดีไหมคะ
อืม
ไม่เราก็เป็นเป็นน้อยเขาด้วยนะคะ มันจะมีเมียหลวงอยู่ด้วยแล้วคุยกัน คือผิดเนี่ยเขาว่าเราตลอดนี่มันเป็นเวรกรรมอะไรของหนูคะที่เข้ามา
อืม
อืม
อาจารย์จะบอกว่าใจเย็นลงนิดดีไหมเพราะยังไงคุณก็ไม่เลิกกัน
แต่
อือหือ
คุณทะเลาะกันตีกันคุณก็ไม่เลิกกันนะคะ
เหรอ
ดวงไม่เลิกพี่
แล้วมันเป็นคู่แท้เลยหรือเปล่าคะ
ค่ะ คู่แท้ค่ะ ไม่มีวันเลิก
อืม
อืม
อืม เขาบอกว่าไม่
แล้ว
ไม่ คือของคุณเนี่ยนะต้องตายจากกันเท่านั้นนะถึงจะจาก
อืม
จากเป็นไม่จาก
ครับ
เหรอคะ
ค่ะ
แล้วมันมีเวรมีกรรมอะไรบ้างไหมคะ
มีเวรมีกรรมอะไรคุณอย่าไป
ครับผม
ด่าไปแช่งสามีนะคะมันเป็นกรรม
อือหือ
อย่าไปอะไรนะคะ
อย่าด่าอย่าแช่ง
ไปแช่ด่าครับอืมครับผม
อ๋อ
เวลาโมโหแล้วอดไม่ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เออ
ครับอย่าแช่งฮะแช่งไม่ดี
นะเพราะว่าถ้าเขาเป็นอะไรเราก็เดือดร้อนนะคะเราต้องดูแลเขาเพราะคุณเลิกกับเขาไม่ได้
อืม
เขาก็เลิกกับคุณไม่ได้ได้แต่ทะเลาะกัน
แล้วอาจารย์คะแล้วทางนี้ลูกเมียหลวงเขาอะคะ
อะไรนะ
เมียหลวงเหรอฮะ
แบบเมียหลวงเขาอะคะ
ก็ช่างเขาสิคะ
อืม
ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรเออก็ช่างเขาสิคะ
แล้ว จะอยู่ด้วยกันอย่างนี้ตลอดไปเลยใช่ไหม
เราก็อยู่อย่างนี้ค่ะเพราะเราจะทำยังไงให้เขาเลิกมันไม่ได้คุณทำกรรมมาแบบนี้
ครับ อือหือ
นะคะคือเคยอยู่กันสามคนแบบนี้มาก่อน
อืม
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 ชัดเจนก็อย่าไปยุ่งกับเขาฮะต่างคนต่างอยู่พี่
เคยอยู่ แต่
เออ
แต่เคยอยู่อย่างนี้มาก่อนใช่ไหมแล้วคือเมียหลวงเขาก็ไม่เข้าใจว่าเราพยายามทำดีกับเขาแต่เหมือนเขาไม่เห็นคุณค่าของเรา
อ๋อ
คือ แล้วอาจารย์ดูว่ามันจะมีวันที่ดีไหมคะแบบนี้
อืม
หมายถึงเมียหลวงเหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อเขาไม่เห็นแล้วค่ะเพราะเขาคิดเสมอว่าคุณแย่งสามีเขา
อืม
อ๋อค่ะ
เขาจะเห็น
ชัดเจนฮะ
นั่น
เขาจะเห็นความดีของเราเป็นไปไม่ได้ค่ะ
เป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหม
เป็นไปไม่ได้เราก็ทำดีต่อไป
ครับ ครับ
นะ อย่าแช่งเขานะไม่ว่าใคร
ไม่เคยแช่งใครค่ะ
ครับผม
แต่ว่าคือกับ
อ่า อย่าอย่าโกรธอย่าโกรธแล้วแช่งเขาหรืออะไรเขานะ
คือกับลูก
อ่าฮะ
อ๋อค่ะ
มันเป็นสิ่งที่มันเป็นไปอย่างนี้พี่ต้องทำใจ
เออ เพราะว่า เพราะว่าคุณก็มีดีๆในตัวนะ
อืม
อืม
นะ
อาจารย์แล้วจนถ้าที่อาจารย์ดูนี่จะอยู่ด้วยกันสามคนอย่างนี้ตลอดจนตายเลยใช่ไหม
ใช่เพราะฉะนั้นคุณต้องใจเย็นๆนะคะ
ครับ
มีสติแล้วก็มีสมาธิด้วย
ครับผม
บางครั้งก็คิดท้อถอยอยากจะเลิกแล้วก็หนีไปเลยแต่ว่ามีลูกด้วยก็ไปไม่ได้
คุณ ไม่มีทางหรอกคุณได้แต่คิด
ครับ
คุณคิดแต่ทำว่าคุณอยากให้เขาง้อ
อืม
อ๋ออย่างนั้น
ชัดเจนฮะ
ใช่ไหม
อาจารย์แล้วถ้าสมมุติว่าเราสามคนตอนตอนนี้กำลังจะไปค้าขายอาจารย์คิดว่าขายได้ไหมคะ
ขายอะไรคะ
ขายไก่ย่างค่ะไก่ทอด
เดี๋ยวก็เอาน้ำมันสาดกันพอดี
อืม
อ่า
ขายกันถ้าคน
ครับผม
ไม่ได้
ขายกันคนไหนขายขายสักคนเดียวไม่ต้องไปช่วยกันเดี๋ยวทะเลาะกันก็เป็นเรื่อง
อ๋ออย่าไปสามคนใช่ไหม
อย่าไปสามคน นะ
เหรอคะ
<laughs> เออนะเดี๋ยว
จ้ะ
อืมแล้วจะรวย
เออนะ
เขาขายไก่ย่างเธอก็ไปขายน้ำปั่นอะไรซะ
ไหมอะ
เออเดี๋ยวไปไก่ย่างด้วยกันเดี๋ยวถ่านโดนกันนะ
เอออย่าไปขายใกล้กัน
นะครับผมนะโอเค
ดีไหม
ใช่ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับโอ้
จ้ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เลยได้แค่สายเดียวเองอาจารย์
เนี่ยจริงจริงจริง
อีกสายนะสวัสดีครับฮัลโหลครับ
จริงๆถ้าเขาไปขมากรรมได้เขาจะดีขึ้น
อืมฮัลโหลครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณอะ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับผม
ค่ะ
แขกค่ะ
พี่แขกนะอ่าวันนี้จะดูเรื่องอะไรเชิญเลยครับพี่แขก
อยากให้อาจารย์ดูหน่อยค่ะว่าดวงจะทำอาชีพอะไรถึงจะเหมาะสมอะค่ะ
อืม ครับ ดวงทำอาชีพอะไรถึงจะเหมาะสม
แล้วคิดว่าจะทำอะไรอยู่คะในใจมีไหมคะ
อืม
อยากไปค้าขายอะค่ะ
ขายอะไรคะ
อ่าพวกเกี่ยวกับอาหารการกินเนี้ยค่ะ
อืม
อาหารตามสั่งใช่ไหมหรือขายก๋วยเตี๋ยวหรือขายอะไร
เป็นน้ำเป็นอะไรเงี้ยค่ะ
ขายน้ำ
อืม
ดี จะไปขายที่ไหน
อ่าแถวแถวบ้านนี่แหละค่ะแบบว่าตามตลาดนัดตามอะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึ
อ้าวดีอาจารย์บอกได้เลยทำเลย
อืม อืม
ทำเลยทำเลยอย่าคิดแล้วไม่ทำเพราะคิดนานเดี๋ยวคุณไม่ทำ
อ่า อ้าวคิดแล้วทำเลย
คือคือพอคิดคุณเป็นคนอย่างนี้ค่ะชอบคิดอยากทำแต่ถึงเวลากว่าจะได้ทำหมดอยากไปแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่อีกแล้ว
ค่ะ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดแล้วทำเลยตรงนี้ได้สตังค์นะคะ
ครับ อือฮึ
ค่ะ
ทำได้ นะ
อาจารย์เดี๋ยวขอถามอีกเรื่องได้ไหมคะ
อ่าว่า
อ่า หนูอยากไปเรียนกับอาจารย์นะจะมีโอกาสได้ไปไหม
จากเรียนอาจารย์ก็มีสิคะก็มาสิคะ
ก็มาสิอืม
เดี๋ยวอาจารย์เปิดคอร์สไม่แพงด้วยนะ
อืม
ต้อนรับรายการใหม่
ครับผม
เดี๋ยวติดต่อทีมงาน
ลองมาเรียนเอาคัมภีร์ไปนะครับติดต่อทีมงานตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่นะ
นะติดต่อทีมงาน
นะครับผมพี่
ค่ะ
นะคะ
ครับผม
เรียนดีด้วยนะเราเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
จะได้เป็นรายได้เสริมนะคะ
อ่านะครับผมแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
ถึงเวลาที่จะประกาศรายชื่อผู้โชคดีฮะมอบให้กับคุณนาครับอาจารย์
คุณนา
ดูดวงให้นิดหนึ่งได้ไหมอาจารย์คุณนาเกิดวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนสิงหาคม
ค่ะ
สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม วันเสาร์มีกรรมอะไรฮะ คุณนาส่งมาประมาณ สี่สิบ เอส เอ็ม เอส นะฮะคุณผู้ชมนะ
คุณนาถามว่ามีกรรมอะไร
อืมใช่
เออแล้วก็ไม่ถามไม่บอกว่าเกี่ยวกับอะไร
ครับ
ความรัก การเงิน
นี่ฮะ
หรืออะไร
คุณนาล้วนๆเลยนะฮะเนี่ยฮะ
คุณนา
เอสเอ็ม เอส มามากที่สุดนะ
คุณนากะว่าไม่ให้ใครเลยอ่ะ
ใช่ใช่แบบว่าตัด <laughs> คนอื่นหมดเลยฮะเนี่ยคุณนาเลยฮะโดยเฉพาะล็อตหลังเนี่ยยี่สิบกว่าฮะนาทั้งนั้นเลยฮะ เนี่ยฮะเอาละครับอาจารย์ครับ
มีกรรมอะไรเหรอคะ
มีกรรมอะไรนะครับผมเนี่ยฮะ
อ่าคุณนามีกรรมที่คำพูด
อ่ะครับผม
นะคะ บางทีพูดอะไรไม่ได้ตั้งใจ
อืม
แต่ว่าทำให้คนอื่นเดือดร้อน
อ้าว
นะคะคือคือด้วยบางทีก็ประสงค์ดีนั่นแหละ
อือหือ
พูดไปเนี่ยแต่ว่าเขาเดือดร้อนนะคะเพราะฉะนั้นมีกรรมกับคำพูด
ครับ ครับ
พยายามอย่าพูดเรื่องคนอื่น
อืม
เอาอย่างนี้คุณนา คุณนาเนี่ยสามารถจะมาเรียนกับอาจารย์ได้คำพูดของคุณจะเป็นประโยชน์กับตัวเอง
อืม
นะคะแต่ตอนนี้มีกรรมจากคำพูดไม่ว่าสมมตินะ
ครับ อือหือ
เอ่อคนจะเอาตังค์มาให้ปุ๊บ
อืมอืม
พูดอะไรผิดหูเขานิดเดียวเขาไม่ให้เลย
อ้าว
คือมีกรรมกับคำพูดไง
อืมอืม
นะคะ
ครับผม
เขาอยากจะให้หมื่นหนึ่งเอาไปสามพันแล้วกัน
อ่ะ
อ่าอย่างนี้
ไม่ถูกคอ
นะเออไม่ถูกหู
<laughs> ไม่ถูกหู
เออพูดอะไรก็ไม่รู้อย่างนี้นะคะ
ครับผมอ่าครับ
แล้วก็ เออ แต่เนี่ยเขามาเรียนได้นะ
อ่าเหมาะกับเรียนเรียนโหราศาสตร์
เหมาะกับการมาเรียนโหราศาสตร์
ครับผม
นะคะ
อ่ะนะครับผมชัดเจนนะฮะเป็นคุณนาได้รับของรางวัลไปนะครับเป็น
จ้ะ ค่ะ
กำยานนะครับจากอาจารย์นะครับชุดนี้มอบให้ครับผม
อันนิดนึงนะ เอ๊ะอันนี้ถือว่าเป็นลาภไหม
ลาบครับ
เพราะว่าเขาบอกว่าคุณนาจะมีโชคลาภ
นี่ฮะได้ลาบนี่แหละ
นะคะอ้าวลองลองดู
ครับผม
นะลองไปซื้อเลขอะไรที่เพิ่งซื้อมาแล้วไม่ถูกอ่ะตามเขาเรียกตามใช่ไหม
อืม ตามใช่ไหมเจ็ดเก้าเหรอ
ตามนิดนึง อ่าตามนิดนึงไม่รู้ที่คุณนาซื้อแล้วพลาดไปเนี่ยค่ะ
อะไรอ่ะ นะฮะ เหรอครับอืม
ให้ตามไว้
ครับผมอ่ะชัดเจนครับวันนี้เวลาหมดแล้วคุณผู้ชมนะฮะนี่คือรายการโหรามหาศาสตร์นะครับก็เจอกับอาจารย์เป็นหนึ่งได้
ค่ะ
ทุกๆวันพฤหัส
วันพุธ วันพุธอาทิตย์หน้าเปลี่ยนเป็นวันพุธแล้ว
เอ้าเป็นวันพุธเหรอครับที่หน้าอ่ะโอเคฮะอาทิตย์หน้าเป็นวันพุธครับคุณผู้ชมนะก็ติดตามได้นะเรื่องราวของอียิปต์แท้ๆนะครับเพราะอาจารย์ก็นำทุกสิ่งทุกอย่างมาจากอียิปต์แล้วก็เป็นคัมภีร์หนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับที่คิดค้นขึ้นมาเรื่องราวของศาสตร์คัมภีร์ฮัจจัดนะฮะใครที่สนใจจะเรียนอาจารย์ก็จะมีตำราให้มีแบบฝึกหัดนะฮะมีไพ่มีผ้าปูให้แล้วก็มีถุงให้เรียบร้อยเลยมาแต่ตัวอย่างเดียว
จ้ะจ้ะ ค่ะ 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 มาแต่ตัวแล้วก็จะได้หิ้วไปเดี๋ยวมันเป็นหลุดไปหล่นตรงไหน
แล้วก็หัวใจที่อยากจะเรียน ครับผมอ่ะวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับใครที่สนใจนะฮะก็สามารถติดต่อได้นะครับตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ทุกๆวันนะประจำรายการของเรานะครับเรื่องราวของสิ่งที่อาจารย์จะพาไปลอยกรรมรับพรสวรรค์นะฮะที่อัมพวา
นะคะ
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ที่จะถึงนี้เดือนหน้านะครับก็เสาร์อาทิตย์นะฮะเป็นวันที่ดีที่สุดของเดือน
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมก็จะไปทำในสิ่งดีๆนะฮะก็ ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ ศูนย์ หก หก สี่ สี่ นะครับลอยกรรมรับพรสวรรค์ณอัมพวานะครับสมุทรสาครสงครามนะฮะสองวันหนึ่งคืนนะฮะยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับผมกฤษพลวิเวกชีวินนะฮะอาจารย์เป็นหนึ่งนะเป็นหนึ่งเดียวต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
กรรมในทางพระพุทธศาสนาเชื่อว่า หากคุณเคยทำอะไรไว้ ผลที่ได้ตามมาก็จะเป็นเช่นนั้น วิบากกรรม ผลของกรรม สามารถส่งผลข้ามภพข้ามชาติได้ ไม่ได้สิ้นสุดเพียงแค่การตาย กรรมดี เรียกว่ากุศลกรรม กรรมชั่ว เรียกว่าอกุศลกรรม หากคุณเคยทำแท้ง เคยให้ความช่วยเหลือ ดาบุพการี ประพฤติผิด กรรมที่คิดว่าเกิดจากการกระทำ ทั้งในภพนี้และภพที่แล้ว ขอเชิญเข้าร่วมพิธีลอยกรรมรับพรสวรรค์ สองวันหนึ่งคืน ณ อัมพวา ในวันเสาร์และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ สำรองที่นั่งเพียง สี่พันห้าร้อย บาท รับจำนวน ห้าสิบ ที่นั่งเท่านั้น สอบถามโทร ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ ศูนย์ หก หก สี่ สี่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ สอง สอง สาม ห้า หก สาม